โอ้ยโปร Valentine Sale อ่ะ JBL ลดต้องหลายชิ้นนะ หลายตังค์ด้วย อะไรนะ ไม่เคยเห็นของจริง เอ้า ไปดูกัน กลุ่ม PA ลดอยู่ 3 ตัวมีตัวไหนบ้างราคาเนี่ย ไปดูที่เว็บไซต์เราเอาฮะ นี่เลย Party Box Encore ตัวเล็กๆ น่ารักนะ ตัวนี้ไม่มีไมค์นะ ต่อมาเลยนี่ฮะ Party Box 110 เห็นไหมราคาถูกกว่านี้อีกนะท่านผู้ชม ไซส์ประมาณนี้ และนี่ Party Box on the go แบบสะพายไหล่มีนี่ไมโครโฟนด้านหลังด้วยนะจ๊ะ Home Audio บ้าง Boom Box 3นะลดราคาด้วยนะ gadget มีอะไรลดอีกนี่เลย Clip 4 เห็นไหมนี่ Go 3 นะฮะ นี่ Flip 6 อันนี้ชาร์จ 5 ส่วนอันนี้ Pulse 5 นะครับ โอ้โห สวยจังเลย Harman Kardon ก็มีนะนี่เลย Sound Stick 4 เห็นไหมแหลม นี่เล็กๆ น่ารักก็มีท่านผู้ชมหูฟังบลูทูธ JBL Tune Beam ฮะ โปรเนี่ยหมดวันที่ 15 นี้นะ รีบมาตามกันเลย